อิยาวดี เดี๋ยวพานาตาลีอ่ะไปเรียนภาษามนุษย์ แล้วก็ไปเล่นกันที่สนามเด็กเล่นก่อนไปนะ
แต่แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องของคุณแม่เสือสมิงกับลิงนาตาลี อิยาวดีอยากฟัง
อีวดีคืออย่างนี้มันไม่เกี่ยวมนุษย์เราเนี่ยไม่ฟังเรื่องของคนอื่นมันคือมารยาท
มารยาท มารยาท มามารยาทแปลว่าอะไรพนาแปลว่าอะไร
เอ่อ มารยาทหรือมา มารยาทแปลว่าเราจะไม่ทำสิ่งที่ทำให้คนอื่นไม่สบายใจ
พวกเขาสองคนอะทำให้อิยาวดีไม่สบายใจพวกเขาไม่มีมารยาท
มี
เออ
อียาวดีอียาวดีไม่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  ฟังแบบนี้ มารยาทเนี่ยมันมีหลายอย่างมนุษย์เราเนี่ยจะไม่เอาเรื่องไม่สบายใจเอาเรื่องที่ไม่พอใจเนี่ยเก็บไว้ในนี้นี่
พวกเขาสองคนอะชอบว่าอิยาวดีแอนโทนิโอบอกว่าว่าคือด่าพวกเขาอะชอบด่าอิยาวดีเคยปลอมตัว ใส่เสื้อดำใส่หน้ากาก มาด่ามาตีอิยาวดี
ไม่จริง
เธอโกหก
เออเอาละเฮ้ยอิยาวดี เรื่องนั้นเอาไว้ทีหลังนะ คนสวย คนสวย แค่นี้ก่อนนะ หยุดแค่นี้ก่อน
ไม่อย่างนั้นจะกลายเป็นสวยแต่รูปจูบแล้วเหม็นแหวะแถวนี้มีด้วยนะแหวะเหม็นไปกันเถอะ
ดีนะอย่าเป็นคนสวยคนเก่งพนาขอนะ
โอเค อิยาวดีอ่ะมีมารยาท แต่ลิงน้อยแอนโทนิโอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน พนา พนา กอดจูบอิยาวดีก่อน
เอ่อ เอ่อ เอ่อ
ลุย
นี่ เนี่ยไปทำอะไรกันในป่าหรือเปล่าคะเนี่ย
บาได้ได้ได้
จิตอกุศล
เออ
อิยาวดีอ่ะอิยาวดีเห็นน้องเอม กระโดดกอดพนาในป่าแล้วแล้วก็ แล้วก็แกล้งเป็นลมแกล้งเป็นลมให้พนาอุ้มแล้วก็หัวเราะคนเดียวพนาไม่เห็นแต่อิยาวดีเห็น
ไปกันใหญ่แล้วอีลูกลิง
ใช่อกุศลจิต
พนา
เออ
กินกล้วยน้ำว้ากล้วยไข่แล้วร่างกายแข็งแรงห้อยหนต่องแต่งเคี้ยวกล้วยจนแก้มตุย